สวัสดีครับพบกับผม AnimeXP คลิปนี้ผมจะมาสปอย sekirei ซึ่งจะเป็น อี พี ที่ เก้า และ สิบ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ที่การต่อสู้ซึคิอุมิได้เปิดฉากการโจมตีใส่ sekirei ที่ใส่ผ้าคลุม แต่จังหวะนั้นหญิงสาวในชุดสีม่วงก็เข้ามาหยุดการโจมตีของซึคิอุมิเอาไว้ และเธอได้บอกว่าเธอเป็นเพียงแค่คนที่ผ่านทางมา ซึ่งรู้สึกไม่ชอบใจในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะอีกฝ่ายมีถึงสองคน จากนั้นซึคิอุมิก็บอกมุสึบิว่าการต่อสู้ครั้งนี้ เธอจะขอสู้แบบตัวต่อตัว ให้มุสึบิไปท้าสู้กับ sekirei ที่อยู่ด้านหลัง จากนั้นมุสึบิก็มาท้าสู้กับ sekirei ที่พยายามหลบหนี แต่ก็ถูกปฏิเสธ เพราะอีกฝ่ายนั้นสู้ไม่เป็น จากนั้นพวกเขาก็ได้แนะนำตัว ซึ่ง sekirei ก็คือคูโน่เป็นหมายเลข เก้าสิบห้า และอาชิคาบิของเธอนั้นมีชื่อว่าชิกิตัดมาที่การต่อสู้ของซึคิอุมิ ในระหว่างการต่อสู้ซึคิอุมิก็ถูกขัดขวางจากสาวชุดม่วงเช่นเดิม ซึ่งสาวชุดม่วงก็บอกว่าเธอจะขออยู่ฝั่งนี้ก็แล้วกัน และขอให้ซึคิอุมิจำไว้ว่าคนที่จะสั่งเธอได้มีแค่หมายเลขหนึ่งกับ Game Master เท่านั้น ซึ่งเธอนั้นก็คือ sekirei หมายเลขสาม มีชื่อว่าคาเซฮานะ จากนั้นทั้งคาเซฮานะและสาวในชุดคลุมก็หายตัวไปทันที ซึ่งเมื่อซึคิอุมินั้นหันกลับไปดูด้านหลัง เธอก็พบว่ามุสุบินั้นก็หายไปด้วย ตัดมาที่คาเซฮานะ เธอได้ถามหญิงสาวในชุดคลุมว่ามิยะนั้นสบายดีไหม ซึ่งหญิงสาวในชุดคลุมก็คืออุซุเมะนั่นเอง จากนั้นอุซุเมะก็บอกว่าเธออยากขอท้าสู้กับคาเซฮานะอีกครั้ง ตัดมาที่มินาโตะในระหว่างที่เขากำลังทำงานบ้าน มัตสึที่เห็นว่าไม่มีใครอยู่ ก็อยากจะช่วยงานของมินาโตะ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ทาคาริกลับมาเจอทั้งคู่พอดี มินาโตะจึงรีบขอตัวกลับไปทำงานบ้านต่อ จากนั้นทาคาริก็บอกว่าเขาจะมาขอยาจากมัตสึหน่อย ซึ่งมัตสึก็บอกว่ายาของเธอนั้นช่วยบรรเทาได้แค่ความเจ็บปวดเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ร่างกายนั้นเสถียรคงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งทาคาริก็บอกว่าร่างกายของเขานั้นไม่เป็นปกติเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาเป็นแบบนี้ จากนั้นทาคาริก็ขอตัวไปก่อน ซึ่งเขานั้นจะกลับมาเอายาในภายหลัง ตัดมาที่มินาโตะ ในระหว่างที่เขากำลังทำงานบ้าน มุสุบิก็เข้ามาหามินาโตะ และรีบพามินาโตะวิ่งออกไปข้างนอกทันที และเมื่อมาถึงมันก็คืออพาร์ตเมนต์เก่าที่เขาเคยอาศัยอยู่นั่นเอง ซึ่งมุสุบินั้นได้พาคูโน่และชิกิมาหลบอยู่ที่นี่ จากนั้นมินาโตะก็ได้ทำความรู้จักกับทั้งสองคน ซึ่งมุสุบิก็บอกกับมินาโตะว่าเธออยากจะช่วยทั้งสองคนนี้ไว้ ตัดมาที่ซึคิอุมิ เธอได้เข้ามาหามัตสึเพื่อถามหามุสุบิ ซึ่งมัตสึก็บอกว่าเธอเห็นว่ามุสุบิวิ่งออกไปกับมินาโตะเมื่อกี้ ซึ่งซึคิอุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็หงุดหงิดมาก จากนั้นซึคิอุมิก็เล่าเรื่องราว sekirei ในผ้าคลุมให้มัตสึฟัง และบอกว่าก่อนหน้านี้มุสุบิก็หายตัวไปพร้อมกับ sekirei หมายเลข เก้าสิ สิบห้า และเธอได้บอกว่าเธอนั้นรู้สึกแปลกใจมากที่มินากะส่งเซคิเรที่สู้ไม่เป็นออกมา แต่มัตสึก็บอกว่าเซคิเรบางคนนั้นไม่จำเป็นต้องต่อสู้เสมอไปหรอก เพราะเซคิเรในบางคนนั้นใช้สมองในการต่อสู้ทำให้ซึคิอุมินั้นเริ่มหงุดหงิดมัตสึ ซึ่งมัตสึก็บอกว่าเธอก็คิดแบบเดียวกันกับซึคิอุมิ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะทะเลาะกันคุซาโนะก็ได้มาหยุดทั้งคู่เอาไว้ เพื่อมาชวนทั้งคู่ไปอาบน้ำ ตัดกลับมาที่ชิกิ เขาได้บอกกับมินาโตะว่ามินาโตะนั้นไม่เหมือนคนที่ไม่ดี ซึ่งเรื่องที่เขากำลังจะพูด ขอให้มินาโตะและมุสุบินั้นเก็บไว้เป็นความลับ ซึ่งถ้าจะให้พูดตามความจริง พวกเขาทั้งคู่นั้นไม่อยากจะต่อสู้เลย เพราะว่าคูโน่นั้นไม่มีความสามารถในการต่อสู้ เพราะเป็นแบบนี้พวกเขาจึงต้องการที่จะหนีออกจากแผนการเซคิเร ตัดมาที่ห้องอาบน้ำ มัตสึได้บอกกับทุกคนว่าจากนี้เป็นต้นไปจะอาบน้ำกับเซคิเรของอาชิคาบิคนอื่นไม่ได้อีกแล้ว เพราะตอนอาบน้ำซึคิอุมินั้นจะไม่ระวังตัว และขอให้คุซาโนะนั้นทำตามด้วย ตัดมาที่มินาโตะเขาได้บอกว่าถ้าชิกิอยากหนีทำไมไม่หนีออกไปเลย ซึ่งชิกิก็บอกว่าตอนนี้นั้นมันเป็นไปได้ยาก เพราะข้างนอกมีคอปเตอร์นั้นตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะมีพวกทหารคอยตรวจสอบที่สถานีรถไฟกับสนามบิน ซึ่งพวกเขานั้นก็ลองหนีออกไปทางสะพานแล้ว แต่ก็ถูกผู้คุมกดขวางเอาไว้ ซึ่งพวกนั้นเป็นเซคิเรที่แข็งแกร่งมาก และเคลื่อนไหวตามคำสั่งของ เอ็ม บี ไอ ซึ่งลงมือฆ่าได้ แม้กระทั่งอาชิคาบิก็ตาม ถ้า เอ็ม บี ไอ จับตาดูอยู่ขนาดนี้ พวกเขาคงไม่มีวันหนีออกไปได้อย่างแน่นอน และที่มินาโตะยังไม่รู้ร้อนรู้หนาว เพราะว่ามินาโตะมีเซคิเรที่แข็งแกร่งนั่นเอง จากนั้นเมื่อมินาโตะและมุสุบิกลับมาถึงที่บ้าน ทั้งคู่ก็พบว่าซึคิอุมิและคูซาโนะยืนรอทั้งคู่อยู่ และท่าทางของทั้งคู่นั้นดูเหมือนจะหงุดหงิดมาก ซึ่งมินาโตะก็บอกกับทั้งคู่ว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย แต่มุสุบิกลับบอกว่าพวกเขาออกไปคุยเรื่องที่เป็นความลับมา ทำให้ซึคิอุมิและคูซาโนะยิ่งหงุดหงิดขึ้นไปอีก ตัดมาในตอนกลางคืน ในระหว่างที่มินาโตะกำลังหลับก็มีหญิงสาวสองคนเข้ามาในห้องของเขา จากนั้นเมื่อตื่นมาในตอนเช้า หญิงสาวสองคนก็คือคาเซฮานะและอุซุเมะนั่นเอง จากนั้นซึคิอุมิที่กำลังเข้ามาปลุกมินาโตะก็โกรธมากที่เห็นภาพแบบนั้น ซึ่งมินาโตะก็แก้ตัวออกไปว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรเลย จากนั้นคาเซฮานะก็ตื่นขึ้นมา และเมื่อเธอได้จ้องหน้ามินาโตะใกล้ๆ คาเซฮานะก็บอกว่าพอลองดูมินาโตะดีๆแล้ว มินาโตะนั้นเหมือนกับคนคนนั้นเหลือเกิน แต่ซึคิอุมิก็บอกให้คาเซฮานะรีบถอยให้ห่างจากมินาโตะ และจังหวะนั้นมิยะก็ได้เข้ามาห้ามความวุ่นวาย และบอกให้คาเซฮานะและอุซุเมะรีบไปใส่เสื้อผ้า ซึ่งมิยะก็ถามว่าอุซุเมะไปเจอกับคาเซฮานะได้ยังไง ซึ่งอุซุเมะก็บอกไปว่าเจอกันในระหว่างทางที่เธอจะกลับบ้าน ตัดมาก่อนหน้านี้ที่อุซุเมะขอท้าสู้กับคาเซฮานะ คาเซฮานะนั้นได้ตอบปฏิเสธไป เพราะเธอนั้นไม่อยากจะต่อสู้ ซึ่งอุซุเมะนั้นก็ไม่ฟังและเปิดฉากการโจมตีใส่คาเซฮานะทันที แต่เมื่อคาเซฮานะได้ตอบโต้กลับ เธอก็สามารถจัดการอุซุเมะได้อย่างง่ายดาย ซึ่งครั้งนี้นั้นเธอจะปล่อยอุซุเมะไปก่อน แต่อุซุเมะต้องเลี้ยงเหล้าเธอ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน มินาโตะได้บอกกับทุกคนว่าเขานั้นอยากจะช่วยชิกิและคูโน่ จากนั้นมินาโตะก็เข้ามาหามัตสึเพื่อหาทางที่จะช่วยทั้งคู่ ซึ่งมัตสึก็บอกว่าถ้าหากว่า sekirei ของมินาโตะร่วมมือกัน ก็อาจจะมีหนทางที่จะช่วยได้ และมัตสึได้บอกกับมินาโตะว่าเธอจะเล่าเรื่องราวของ เอ็ม บี ไอ ให้มินาโตะฟัง ในอดีตนั้นมีเกาะคามิคูระที่จู่ๆก็ปรากฏตัวใกล้ชายฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งมีนักเรียนสองคนได้แอบเข้าไปตรวจสอบโดยไม่ได้รับการอนุญาต พวกเขาก็ได้พบร่างที่อยู่ในนั้น ถึงแม้ว่าโครงสร้างทางพันธุกรรมจะคล้ายกับมนุษย์มาก แต่สำหรับพลังชีวิตนั้นกลับแข็งแกร่งกว่ามนุษย์อย่างเทียบไม่ติด ซึ่งแต่ละร่างก็มีพลังพิเศษที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือ sekirei นั่นเอง และนักเรียนที่เข้าไปสำรวจก็คือมินากะบอสใหญ่ของ เอ็ม บี ไอ ซึ่งอีกคนนั้นก็คือนักวิจัยที่คอยดูแลคูซาโนะตอนแรกนั่นเอง มินากะนั้นได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากซากที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย เพื่อก่อตั้ง เอ็ม บี ไอ ทำให้ เอ็ม บี ไอ นั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นสามารถครอบครองทั้งเมืองไว้ได้ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เพื่อทำให้แผนการ sekirei ของเขานั้นสมบูรณ์แบบ และใครก็ตามที่ออกจากเกม หรือช่วยคนอื่นให้ออกจากเกม ก็จะถือว่าเป็นผู้ก่อการร้าย จากนั้นมินาโตะก็ได้ออกมานั่งคิดข้างนอก ซึ่งมุสุบิก็เข้ามาหาเขาพอดี ซึ่งมินาโตะก็บอกว่าเขานั้นคิดเอาไว้แล้วว่าการที่จะช่วยทั้งคู่นั้นมันเป็นเรื่องที่บ้าบิ่นมาก แต่มุสุบิกลับบอกว่าเธอนั้นเชื่อว่าความปรารถนาของทั้งคู่นั้นจะเป็นจริง เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มีให้กันนั้นมันคือสิ่งที่แข็งแกร่ง ถ้าพวกเขามีสิ่งนั้น ความปรารถนาที่หวังเอาไว้นั้นต้องเป็นจริงได้อย่างแน่นอน จากนั้นมินาโตะก็พาชิกิกับคูโน่เข้ามาพบกับทุกคน ซึ่งก็รวมไปถึงเซโอะและ sekirei ของเขาด้วย เซโอะจึงบอกว่าที่เขามาช่วยนั้น เพราะว่าเขาไม่ชอบ เอ็ม บี ไอ อยู่แล้ว ตัดมาที่ซึคิอุมิ เธอก็รู้สึกไม่พอใจที่มินาโตะไปช่วยคนที่ไม่อยากต่อสู้ มัตสึจึงบอกว่ามินาโตะนั้นรู้อยู่แล้วถึงการตัดสินใจที่อันตรายครั้งนี้ ซึ่งซึคิอุมิก็ตอบมัตสึไปว่าคนที่เอาแต่เก็บตัวอย่างมัตสึคงไม่รู้จักอันตรายที่แท้จริงหรอก จากนั้นซึคิอุมิก็ได้ออกมานั่งข้างนอกคนเดียว ซึ่งมิยะก็ได้เข้ามาคุยกับเธอ ซึคิอุมิจึงบอกว่าเธอนั้นไม่เข้าใจความคิดของมินาโตะเลย มิยะก็ได้บอกว่าถ้าหากพบใครที่กำลังมีปัญหาก็จะเข้าไปช่วย ซึ่งสำหรับผู้คนแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ซึ่งซึคิอุมิก็บอกว่าหมายเลข เก้าสิบห้า นั้นอ่อนแอมาก แต่เธอก็แอบอิจฉาในความสัมพันธ์ของหมายเลข เก้าสิบห้า และอาชิคาบิของเธอ มิยะที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าเธอตกลงที่จะฝึกให้กับซึคิอุมิด้วย ตัดกลับมาที่พวกของมินาโตะที่กำลังวางแผนกันอยู่ เซโอะได้อธิบายว่าในเมืองนั้นถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ซึ่งถ้าไม่นับทิศเหนืออีกสามทิศก็จะถูกปกครองโดยอาชิคาบิที่แตกต่างกันไปสามคนซึ่งมินาโตะต้องหาทางติดต่อกับหนึ่งในสามคนนั้น นั่นก็คืออาชิคาบิที่ต้องการตัวของคูซาโนะ ซึ่งมินาโตะเคยชนะพวกเขาไปแล้วหนึ่งครั้ง ซึ่งเขามีชื่อว่าฮายาโตะเป็นผู้ครอบครองทิศใต้ ทางทิศตะวันตกมีผู้ปกครองที่ชื่อว่าซานาดะ และทิศตะวันออกมีผู้ปกครองที่ชื่อว่าฮิกะ ซึ่งเป็นคนที่เจ้าเล่ห์และอันตรายมาก ตัดมาที่อุซุเมะ คนของ เอ็ม บี ไอ ก็เข้ามาบอกกับเธอว่าอุซุเมะนั้นทำงานพลาด ที่ปล่อยให้เซคิเรเป้าหมายสามารถหลบหนีไปได้ และโอกาสของอุซุเมะนั้นเหลืออีกแค่เพียงครั้งเดียว และอย่าลืมว่าชีวิตของอาชิคาบิของอุซุเมะนั้นอยู่ในกำมือของ เอ็ม บี ไอ ตัดกลับมาที่มินาโตะ เขาได้ถามเซโอะว่าแล้วผู้ที่ครอบครองทิศเหนือนั้นเป็นใคร ซึ่งเซโอะก็บอกว่าในทางทิศเหนือนั้นมีปีศาจที่สุดแสนจะน่ากลัวปกครองอยู่ ตัดมาที่มิยะ เธอได้ทดสอบความสามารถของซึคิอุมิ ซึ่งมิยะก็ได้บอกว่าซึคิอุมินั้นมีช่องโหว่เพียบเลย และยังไม่รู้จักการใช้พลังของตัวเอง เธอคงต้องสอนอีกเยอะ ทำให้ซึคิอุมินั้นรู้สึกสงสัยว่ามิยะเป็นใครกันแน่ ตัดมาที่เซโอะ เขาได้บอกมินาโตะว่าถ้าเรายังไม่สร้างปัญหาปีศาจที่อยู่ทิศเหนือก็ยังไม่ทำอะไรเรา ซึ่งทิศเหนือนั้นเหมาะแก่การหลบหนีมากที่สุด โดยถ้าหากสามารถข้ามสะพานไปได้ก็จะทำการหลบหนีได้สำเร็จ แต่ปัญหาใหญ่อยู่ที่ดาวเทียมของ เอ็ม บี ไอ ถ้าหากถูกตรวจพบจะถูกเลเซอร์ยิงทำลายล้างทันที ซึ่งมินาโตะก็บอกว่าเขาจะขอให้มัตสึจัดการเรื่องนี้ เซโอะจึงบอกต่อว่าถ้าอย่างนั้นปัญหาก็เหลืออีกแค่อย่างเดียว นั่นก็คือผู้คุมกฎของ เอ็ม บี ไอ ซึ่งเซคิเรพวกนั้นจะแข็งแกร่งมากๆ และเซโอะได้บอกต่อว่าต้องลงมือในคืนพรุ่งนี้ เพราะอาชิคาบิสามคนร่วมมือกันทำอะไรลับๆล่อๆ ไม่มีทางที่ เอ็ม บี ไอ จะไม่สังเกต ดังนั้นพวกเราต้องลงมือให้เร็วที่สุด ซึ่งจังหวะนั้นคาเซฮานะก็ให้กำลังใจมินาโตะ ตัดมาที่มัตสึ เธอได้บอกกับทุกคนว่าเธอได้รับรู้แผนการหลบหนีของเซโอะแล้ว แต่ว่าการแฮ็กดาวเทียมของเธอนั้นมันมีขีดจำกัด ซึ่งเธอสามารถถ่วงเวลาได้แค่เพียงหนึ่งชั่วโมง ซึ่งจังหวะนั้นคาเซฮานะก็บอกว่างานเลี้ยงนั้นพร้อมแล้ว จากนั้นในงานเลี้ยง ชิกิก็ถามมินาโตะว่าจะไม่มาด้วยกันเหรอ ออกไปจากเกมบ้าๆนี่ ซึ่งตัวของมินาโตะเองนั้นก็ต้องการอยู่อย่างสงบกับเซคิเรของตนเองไม่ใช่เหรอ แต่มินาโตะก็ขอตัวออกไปข้างนอก ซึ่งเขาต้องการออกมาชวนซึคิอุมิเข้าไปในงานเลี้ยง แต่ซึคิอุมิก็บอกว่าเธอนั้นไม่สนใจ ซึ่งมินาโตะก็บอกว่าเขานั้นคิดไว้แล้วว่าซึคิอุมิคงจะยังไม่ยอมรับในการที่จะช่วยคนอื่นให้หนี ถ้าเป็นแบบนั้นเซคิเรที่สามารถจะออกไปต่อสู้ได้ก็คงจะเหลือแค่มุสุบิเพียงคนเดียว ซึ่งเขานั้นก็กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมุสุบิ ซึ่งซึคิอุมิก็ถามมินาโตะว่ามินาโตะนั้นกังวลเรื่องแผนหรือเพราะเป็นห่วงมุสุบิกันแน่ ตัดมาที่คาเซฮานะ เธอได้เข้ามาชวนอุซุเมะให้เข้ามาร่วมฉลองกันด้วย แต่อุซุเมะก็ได้ตอบปฏิเสธ แต่คาเซฮานะก็บอกว่าคนที่บังคับให้อุซุเมะทำเรื่องแบบนี้เป็นใครกันแน่ ตัดมาที่มินาโตะเขาก็ได้ขอโทษซึคิอุมิที่พูดแบบนั้นออกไป ซึ่งซึคิอุมิก็ถามมินาโตะว่าอยากจะกอดเธอไหม แต่จังหวะนั้นมัตสึก็ออกมาข้างนอกพอดี ทำให้มินาโตะตกใจ ซึคิอุมิจึงทำท่าทางหงุดหงิดและบอกมินาโตะว่าเธอแค่สับสนไปหน่อย จึงพูดแบบนั้นออกไป ให้มินาโตะลืมเรื่องที่พูดเมื่อกี้ไปซะ ไม่งั้นเธอจะฆ่ามินาโตะตายแน่ ตัดมาในตอนเช้า มินาโตะนั้นได้รับโทรศัพท์ ซึ่งปลายสายก็คือยูคาริน้องสาวของเขานั่นเอง เธอบอกว่าช่วงนี้เธอนั้นไม่ค่อยว่าง จึงไม่สามารถแวะไปหามินาโตะได้ และเธอก็ได้วางสายไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะกำลังออกตามหาคูซาโนะอยู่ แต่ทั้งคู่ก็ถูกจับตามองโดยเซคิเรสองคน ตัดมาที่มิยะ เธอได้บอกกับทาคาริว่าร่างกายของทาคารินั้นเริ่มแย่ลงแล้วใช่ไหม แต่ถ้าทาคาริมองดูร่างกายตัวเองดีๆ ก็จะเข้าใจเอง ตัดกลับมาที่มุสุบิ เธอก็ตื่นเต้นมากที่เห็นความแข็งแกร่งของมิยะ ซึ่งมุสุบิก็บอกว่าเธอนั้นจะไม่ยอมแพ้และจะขอปกป้องทุกคนเอง ตัดมาที่ซึคิอุมิ ในระหว่างที่เธอกำลังนอนคิด คุซาโนะก็ได้เข้ามาหาเธอ และคุซาโนะได้บอกกับซึคิอุมิว่าซึคิอุมินั้นไม่ใช่ภรรยาของมินาโตะ เหตุผลก็เพราะว่าซึคิอุมิไม่ยอมช่วยมินาโตะ ทั้งๆที่ซึคิอุมินั้นเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ยอมช่วยมินาโตะซึ่งคำพูดของคุซาโนะนั้นถึงกับทำให้ซึคิอุมิหยุดคิด ตัดมาในตอนกลางคืนก็ถึงเวลาเริ่มแผนการของทุกคน ซึ่งมินาโตะก็บอกว่าพวกเราต้องทำให้มั่นใจว่าแผนการครั้งนี้จะดำเนินไปได้ด้วยดี และพวกเราทุกคนต้องพยายามทำให้สำเร็จให้ได้ จากนั้นแผนการหลบหนีก็ได้เริ่มต้นขึ้นก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ เก้า และ สิบ นี้ ก่อนจบคลิปก็ขอความเมตตาจากผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ